สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกนะครับผมวันนี้ก็ พามาชม
นะคะวันนี้
อ่า
แต่งตัวแล้ว
ใช่ แต่งตัวว่าจะ ไปทำธุระก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไป จปร จำปาดงนะครับ น้องแพรวก็ ทักมานะครับ
ทักมาทุกวัน
ใช่ เหงาเหงา
เหงาทักมาทุกวันนะคะ
อ่า
แพรวกับโค้กนะ
ใช่
วันนี้แหละค่ะเราได้เจอกันแน่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้หนูจะเก็บไป ให้สวแกงที่นาจำปาดงนะ
อ่าฮะ
นี่
เอาเอาหมวกไหม
อืมก็ได้
มีรังนกด้วยสองรังนะครับ
ได้ไงหนึ่งสอง
เออ หมานมาก
รังนกด้วย
นี่ครับ แอดว่าจะทำเป็นแบบ ไอ้คอกเนาะทำเป็นคอกเพื่อที่จะเอาไว้เหยียบขึ้นไป เก็บผักหวานนะครับ แต่ละ แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับที่สูงเนาะ ก็เดี๋ยวหาเวลาว่างมาทำนะครับ
ถ้าเก็บผักหวานอาจจะไม่สุภาพนะคะแต่ว่ามันต้องเป็นท่าอย่างนี้จริงนะ
ใช่
มันจะยืนสุภาพไม่ได้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกนะ นี่ทุกคน เราลงมาแล้วนะคะ อันนี้คือกิ่งที่มัน สูงเกินไปนะคะแล้วก็หักลงนะหักแค่ยอดมันนิดๆนะคะทุกคน ไม่เสียหายนะคะ แล้วก็เก็บเอายอดมัน
วาบมาอีกทีนะครับตอนนี้ก็ถึงวังปู่ปาริจิตนคราชเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรา มาถึงแล้ว
เกือบสองทุ่มค่ะ
ใช่แล้ว เราจะจอดรถไหนดีจ๊ะ
เย่ ทัวร์กลางก่อนไหม
เออ
ได้ได้
ต้องไปหาป้าก่อน คุยกับป้าก่อนเนาะ
อืม
ขออนุญาต
เข้าที่
เข้าพื้นที่นะครับ
เดินเป็นทางการ
อืม
คุณป้านอนหรือยังอ้าวไม่มีใคร
อ้าวไม่มีใครเลย
ป้านอนแล้วยัง
มานอนแล้วหรือเปล่า แล้วก็เข้าไปนอนนะทุกคน
นั่นใครอยู่ไม่มืดดีวะ
อืม ไปทุกคน
เราสื่อ
หอมทอดไข่
โอ้ยหอม
โอ้โห
หอมทอดไข่จังเลย
ป้าไปนอนละติ
โอ้ยมาดึกโพด
คุมป้าไปไหน
มันธุระหลายครับอ้าย
เขาจะไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ไปทางไหน
ไปใส่
แล้วขึ้นเมื่อเนาะ
บ่
เอาวังหนึ่งโทรหายังได้ยินอยู่
เออ
ขึ้นเมื่อไปแล้ว
โอ
อืม
เออขึ้นมาไปแล้วบอก
เค
โอเคเราก็ไม่เป็นไรเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
มามาเจอคนเสื้อแดงๆพรุ่งนี้พาไปกินมะม่วงเลยนะ
เออ
มองไหน
เด้นี่
มะม่วงปลา
นี่มะม่วงป่านี่เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมืดไปต่อยแล้ว
โอ้ย
สิเบิดต้นแล้วบ่
มักมะนาวบ่มีดิ
บ่มีแล้ว
บ่มีไหนบ่คือกันไหน
โอ้ตาย
อืมยังมากินอยู่จับประดงเนาะ
เออ มันไม่เหมือนกันนะพี่ บ้านบ้านบ้านภูกับมะม่วงมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนั้นน่ะมันดินภูอันนี้มันดินอันนี้มันดินที่ราบ
น้องขึ้นเอาเด้น้องขึ้นเอา
ฮะ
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 น้องขึ้นเอา
กระเจ้าให้แล้วขึ้นน่ะ
บ่
หืม
ให้เจ้าขึ้นเลย
อืมก็บอกว่า
ที่นี่ก็เหลือเลยล่ะ
เจ้า
ฮะ
เออกา
อืม
อ๋อเหลืออยู่
โอ้เหลืออยู่นะ
บ่เยอะเจ้าหืนเธอใหม่นี่แหม
อะไร
บ่ว่าง
เอา
นอนเนาะ
มือนอน
เราไปปลุกเอาเด้อ
หาวาตัว
ค่อยเราไปปลุกเอา
ไม่สำรวจ
โอ้นี่ไง
เฮ็ดงาน
โอ้มันเหี่ยวแล้วต้องขึ้นใหม่
เออต้องเอาแบบสดๆเนาะวิว
โอ้ยประดาเด้ประดาแล้วกินจริง
อุ้ย
เฮ้ยเจ้าหันแล้ว มันมันเหี่ยวแล้วมัน
เออ เออแต่ลูกใหญ่เนาะ
มันไม่กรอบแล้ว
ไอ้ละมุดเหรอ
ไปงานซอยบ่
ฮะ
ไปงานซอยบ่
มาเป็นมาเป็นภาระเจ้าไหม
อยู่บ่งานขายเนาะ
มาเป็นมาเป็นภาระพี่มืด
นะดูงานแล้ว
ทางเว้นนอนเนี่ยคือเฮ็ดงาน
บ่
ไว้มันฮ้อนเนาะ
เอาแกงหน่อไม้ได้นี่เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ยมีแกงหน่อไม้ด้วย
แกมาบวก
วิวเห็น
โอ้ย
บักบวบบักบวบ
วิวเห็นแกงหน่อไม้
ทรงโอ้ยบ้าแล้วว่าหน่อไม้ฉันหายไปไหน
เออมาอยู่นี่หมดแล้ว
แม่ขโมยมา
เอ้า นี่จำได้นะเนี่ย
จำได้ แม่
หน่อไม้ตัวเองใช่ไหม
ใช่นี่ไงนี่นี่นี่อุ้ยแม่ฉันขโมยหน่อไม้มาสู่สู่
โอ้จื่อฮอนหน่อไม้เจ้าของใด
ไปเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาป้าก่อนนะครับ
บอกไป
โอเคเดี๋ยวโทรหาป้าเมื่อกี้ป้าบอกว่าแม่ดาทำความสะอาดไว้ให้แล้วนะคะ
นี่ ยานแต่ลูกลำบาก ไหนไหนเขาดูหน่อยสิ
ตำรวจพรุ่งนี้
โอ้โห ไหนวะ
เปิดไฟดีๆมา เออ
โอ้ โอเคสะอาดฮะ
สะอาดสะอ้านจ้า
เอ้ยยานจะดูลำบากไม่ด่า
เฮ้ย ผ้าม่านฉันนะเนี่ย
ใช่ไหมใช่
อ่า
ไม่เป็นไรเราขอนะ
ห้องเรามีไหมเดี๋ยวไปดูก่อน
เออไปไปดูห้องนั้นกันเออโอเคอยู่ ตู้ก็ถึงแม้มันจะพังแต่มันก็ใช้ได้อยู่
เออเออเออ
ใช้ได้
อ่าเดี๋ยวเราอ่า
เปิดไฟตรงไหน
ว้าวนี่
บริการทุกระดับ
ประทับใจ
โอ้ยเปิดไฟตรงไหน
ไหนไหน ไหนวะ
ตรงนี้แหละ เอาไม่มีที่เปิด
อันนี้
นี่
พอเปิดแล้วโอ้
เออ
อ๋อ
ย
เปิดแล้ว
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
นี่นี่ แฟนอุ๊ยมีเสื้อพนักงานด้วยหนึ่งตัวของใครวะ
เหรอ ของ
นี่ไง
ของเปรี้ยวหลงเหลือ
อือหือ
นี่
เฮ้ยเรามีพัดลมเธอ
เฮ้ยห้องเราไม่มีพัดลมนะเธอ
แต่เรามีพัดลมฉันไม่ได้เอามาไง
ใช่
เรามีพัดลมให้ด้วยนะคะ
อุ้ยเธอแต่ตู้เธอมีสองอันเลยนะ
อืมเออเธอเอาอันนี้ไปสิ
ฮะ
นี่
ได้ได้
สองอันฉันจะเอาอันใหญ่ก็ได้
อืม โอเค
โอเค
เออ
นี่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
โอ
ไม่ได้เปิดไว้
้ มี
อ๋อปิด มันปิดแล้วไง
ฮาอีกแล้ว มีกล้องวงจรปิดด้วยนะทุกคน
เออใช่หายอีกแล้วเนี่ย
แต่แต่ปิดไว้อยู่
ปิดไว้อยู่ไม่ได้เปิดนะ
อ่า
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ก็สมชื่ออยู่กล้องวงจรปิด
อ่า
เออปิดแล้ว
ปิดแล้ว
อืม
โอเคนะแต่ว่า ขั้นตอนแรกก็คือไปหาอะไรอุ่นท้องก่อน
ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ใช่
ใช่เราหิวมากทุกคนเดี๋ยวเราไปหาแม่ดากันก่อนทุกคนแม่ดาโทรหาเป็นหลายรอบแล้วไม่รับเลยนะมัวแต่ขับรถ
สอง
อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้ของเธอนะ ของชุดอนุบาลเนี่ย
<laughs> แต่การเรียน
เออ
เออ
ของแอดมินหรือเปล่า
ใช่ใช่
ของแอดมินของแอดมิน
นมสามกล่องนะพวกนี้
กินนมนะ เธอต้องกินนะนมสามกล่องนะ
โอ
เอ
เอ้อ
อ ขนมสองห่อนะ
เออ
อย่าลืมเอาไปโรงเรียน
เราเด็ก เราเด็กอนุบาลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
โอเค
โอเคนะครับก็สะอาด มากนะครับ
อืมเดี๋ยวเราก็มาแบบจัดเก็บ
อืม
จัดเก็บนิดนึง
ใช่รีโนเวทใหม่
ใช่
อืม
เออ
ตกแต่งนิดนึง
โอเค
ไปไปหาแม่ดากันเนาะ
จัดแต่งนิดนึงนะคะเรียบร้อย ดูห้องเออแต่ห้องนี้ไม่มีม่านเปรี้ยว
มาไม่มีไฟนี่ผมตกใจนะ
เหรอ อุ้ยโอ้มาร์กหน้าอยู่จ้า
มาหน้าขาวเลย
อ่าฮะ
โอ
ถึงแล้วจ้า
้
มาถึงแล้วค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับมาร์กหน้า
หน้าสวย
อ
ค่ะ
เคล็ดลับห่น้าใสหน้า
า
ใช่แล้วค่ะ
สวยใช่ไหม
อย่าตกใจนะ
เกือบตกใจเมื่อกี้พี่แอน
แล้วแบบโผล่มาแค่หน้าเมื่อกี้อะ
เออ
โอ้ยตกใจตัวเองเหมือนกันไป
อ่ะเดี๋ยว
เพิ่งมาถึงครับพี่แอน
บอกแล้วคนอื่นไปไหนหมด
ครับ เอ่ออันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องตามหาก่อน
บอก โอ้เอาปะ อ่ะ มาถึงแบบ เราไม่ไม่พี่ได้ยินเสียงตึ้งพี่ก็เลย เอ้าใครมาทำไมตึ้งตึ้ง
อ่า
เออ
สวัสดีค่ะไม่คิดจ้า
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
อืม
ไม่ที่แรกคิดว่าแบบล็อกประตูแน่นหนาไงดึงออกมาแบบ
เออเออเออ
เชือก
เห็นดึงเห็นดึงประตูขึ้นมาแมวแมวไม่ช่วย
เชือก
อ๋อ
เปิดประตูนะ
บอ
แต่ว่ามันดึงแห้งอันนี้
แมวใหญ่แล้ว
เออ
อ่าฮะ
แมวใหญ่
เออเออ
แมวเป้าแมวเป้า
กินข้าวมาแล้วบอก
ยังจะไปกินอยู่
ยัง ต้องไปหากิน
ต้องไปหากินนัดแพรวกับโคกไว้แล้ว
ไปกินอยู่
ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียง
ไปหากินที่เลยข้างนอกบอกหรือว่ากินอยู่ครัวกลาง
ข้างนอก
ไม่ได้ยินเสียงตึง
ข้างนอก
พึ่ง
แม่ได้ไปนี่ปะ
ก็เลยว่า เอ้า
อืมนี่ไป
ใครมา
ใครมาวะ
ไปดิ
ก็เลยมาดู เพราะว่าปกติมันจะมี
เดี๋ยว
รถเนาะ
ใครควรตกใจใคร
เดี๋ยวใครควรตกใจใครกันนะ
โอ้ ถ้าถ้าไปแบบช่วงที่หาหาที่เปิดไฟไม่เจอเนาะ
ใช่
ไฟอยู่ตรงไหนวะเปิดปุ๊บเจอเลย
ปึ๊บเลย
โอ้โหงานงอกเลย
อยู่ตรงหน้านี่
พี่แอนกำลังทำสวยอยู่
สะดุ้งเลยนะเนี่ย
ใช่พี่แอนกำลังทำสวย
เดินตอนอันเดินตอนเดือนหงายหงายเนาะ
ไม่เมื่อกี้ฉันไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้บักเตอมันเห็นมันตกใจ
เดินไปนะ เออ
เคล็ดลับความสวยของเรา
ก็ สามช่องน้องใหม่นะครับ มาใหม่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ายินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่มาถึงแล้วนะคะน้องใหม่จ้ะ
<laughs>
มาสามช่องเลย
ใหม่ ค่ะ
สาเหตุสาเหตุ สาเหตุที่มา
สาเหตุ ก็
มามาช่วย
ที่มา อ๋อ
มาช่วยป้า
ใช่
ค่ะ
ทำดัน มาช่วยป้าดัน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วแล้ว
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
สวนยงสวนยางอะไรเงี้ยเป็นยังไง
มาทำงานมาทำงานช่วยป้า
ไม่
ก็ช่วงช่วงปิดหน้ายางพอดีครับเปลี่ยน
ก็ ปิด หน้ายาง
หมายความว่าช่วงปิดหน้ายางคือ
ใช่ ก็
คืออธิบายให้ฟังหน่อย
ปิดหน้ายางก็คือกรีดยางแล้วยางมันไม่ออก
พักยางพอดี
พักยางใบูฤดู
ฤด ใบยาง
ฤดูผลัดใบของใบยาง
อืม
ใช่
เราก็ต้องเราก็ต้องพักยางไว้เราจะไม่กรีด
อ๋อ
จนกว่าใบยางจะปลีออกมาใหม่เราถึงจะไปกรีดอีกทีนึงตอนช่วงนี้เราก็มาช่วยป้าทำงาน
อ๋อ โอ้
หา
มาเป็น
เยี่ยม
ตังค์
ภาระให้ป้านะครับ
ดีมากค่ะ
ใช่
หรือว่า
หือ
มาช่วย
อะไรนะ
มาเป็นภาระ
มาเป็นภาระให้ป้า
มันไม่ใช่
<laughs>
<chuckles> อย่าไปคิดอย่างนั้น <chuckles>
มีตัว มีตัวป่วนมาแล้ว
มีตัวป่วนมาป่วนให้ป้ามาป่วน
ใช่
เออ
ป้า
เนาะ
ใช่
เออ
มาป่วนป้านิดนึง
อ่ะ เออ
สามเดือน
ไม่เป็นไร
พอสนุกสนุก
เออพวกเราก็ได้มีสมาชิกเพิ่ม
ใช
อืม
ได้มีเพื่อนเพราะว่าวิวนี่โอ้สุดยอดมาก
่
เวลาตื่นนะวิวน่าจะตื่นไปดูพวกเราทำงานก่อนแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
เอออ่ะ
ประมาณนั้นแหละค่ะมาช่วยกัน
อ่ะแล้วแนนก็เหมือนกันเหรอ
เหมือน
เหมือน
คะแนน
กันค่ะเหมือนกัน
กันเหมือนกันค่ะเราแท็กทีม
อ๋อพักหน้ายางก็คือใบไม้ร่วงหมด
ใช
ใช
ก่รีดยางก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้
่
ใช่
ไม่มีสวนยางจะไม่มีความรู้
ใช่
ว่ากรีดหน้ายางพักหน้ายางมันคืออะไรเนาะ
โอเคนะครับเดี๋ยว
อ้าวมาแล้วนู่นไง
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อนะครับ
โอ้โหมาแล้วคนหนึ่งฮะ
ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วนะคะ นี่คือห้องที่อยู่เดิมของเรานะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะมาจัดห้องใหม่นะคะ แล้วก็เอาของลงมาไว้เนาะ นี่
วันนี้ก็จัดแบบ คร่าวๆก่อนนะครับ
คร่าวๆก่อน
เพราะว่าเราต้องรีบนอนนะครับ พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาเริ่มงานเลยนะครับ
ใช่ พรุ่งพรุ่งนี้ตื่นมาแต่เช้าเริ่มงานเลยนะคะ เราต้องรีบพักผ่อนรีบนอนนะคะ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาของลงมาก่อนทุกคน
ครับ ตอนนี้ก็เราก็จะขนของลงนะครับ แล้วก็เก็บ ห้องนะครับเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เริ่มงานวันแรกนะครับ เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง วิวกกอกแล้วก็ ช่องคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ